เซอร์ไพรส์สาวแซ่บซุ่มคบแฟนสิบปีไม่เปิดตัวเตรียมแต่งสายฟ้าแลบ ยอมรับว่าไม่โสดแต่ก็ยังไม่มีใครได้เห็นหวานใจสุดที่รักของนักร้องสาวกระแตอาร์สยามซึ่งเธอคนนี้คบมานานเกือบจะสิบปีแล้วแต่ไม่เคยเปิดตัวออกสื่อเลยมีเพียงแค่พูดถึงบ้างในบางครั้ง ล่าสุดสาวกระแตได้มาเปิดใจในรายการ Woody เอฟ เอ็ม พร้อมแย้มข่าวดีว่าเตรียมแต่งงานสายฟ้าแลบไม่เกินสองปีนี้ เราก็ไม่ได้เปิดตัวคนจะคิดว่าเรายังไม่มีแฟนบ้างโสดบ้างแต่จริงๆหนูคบกับคนนี้มาเกือบสิบปีแล้วรักเดียวใจเดียวมากอยู่ด้วยกันจากความเข้าใจ จากตอนแรกเป็นเพื่อนสนิทกันแล้วเขาก็เป็นส่วนหนึ่งเลยที่ทำให้ธุรกิจเราเติบโตขึ้นด้วยเพราะว่าหนูอยู่หน้าบ้านเขาอยู่ระบบหลังบ้านเป็นคนที่ส่งเสริมเราก็มีความสุข กระแตยังบอกต่ออีกว่าคบมาสิบปีมันก็แต่งได้แล้วล่ะเอาจริงๆหลายๆคนไม่รู้มันเลยกลายเป็นเหมือนถ้าเราประกาศแต่งมันก็ดูเหมือนสายฟ้าแลบเพราะตั้งใจว่าไม่เกินสองปีนี้คือตั้งเป้ากับตัวเองแล้วก็แฟนว่าจะทำธุรกิจของเราให้ถึงพันล้านบาทแล้วเปิดตัวเลยหาแรงบันดาลใจหาเป้าหมายต้องขยันทำให้ได้ แต่หนูก็คิดไว้ว่าถ้าไม่ถึงเป้าสองปีก็จะแต่งเพราะว่าจะสี่สิบแล้วค่ะ